นี่แหละ Central See You เสน่ห์กลางใจ ครั้งนี้เราจะพาไปสัมผัสกับเสน่ห์ของจังหวัดปทุมธานี เริ่มที่แรกเราไปเติมพลังใจ เพิ่มพลังให้ชุมชนกันที่ชุมชนตลาดร้อยปีระแหง ชุมชนโบราณริมคลองที่ยังคงความคลาสสิกในแบบของตัวเองไว้ มีร้านค้าเล็กๆ น่ารักน่ารัก มีมุมถ่ายภาพชิคๆที่ไม่เหมือนใคร มีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ แค่นี้ก็เพิ่มพลังใจได้แล้ว
บอกได้เลยว่าดี ความคลาสสิกแบบนี้หายากแล้ว
สถานที่ต่อไปอยากแนะนำให้ไปเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธากันที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกวัดเก่าแก่ของชาวปทุม ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง คือหลวงพ่อพุทธโสธรและพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่มาไหว้พระขอพรเพิ่มพลังศรัทธากันแบบเต็มอิ่ม
อันนี้ก็จะไม่พลาดเพราะได้ยินมาว่าขออะไรก็ได้อย่างนั้นจริงๆ
รับพลังศรัทธาแล้วไปต่อกันที่เพิ่มพลังความสร้างสรรค์กันที่ Wisdom Farm พื้นที่สร้างสรรค์กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บรรยากาศท้องทุ่งเดินรับโอโซนสดชื่นแชะภาพถ่ายมุมโปรดสุดประทับใจ รวมทั้งทำกิจกรรมเพิ่มพลังความสร้างสรรค์ได้แบบเต็มเปี่ยมอีกด้วย
อันนี้ทั้งเก๋ ทั้งเท่ ทั้งชิคสุดๆไปเลย ต้องไป ต้องไป
สร้างสรรค์แล้วก็ต้องไปอิ่มท้องด้วยกับอิ่มอร่อยเพิ่มพลังกายกันที่ร้านอาหารบ้านรามันกับข้าวแช่รามันสูตรตำรับมอญแท้ๆอัตลักษณ์อาหารชาวมอญที่อยากให้ลองและยังมีเมนูที่น่าสนใจอย่างแกงมะตาแบบฉบับชาวมอญแท้ๆอีกด้วยบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยและที่นี่เขาก็ยังมีชุดมอญให้ลองใส่กันด้วยนะ
โอ้โห ที่นี่มีครบเลย ที่สำคัญได้ลองทานอาหารที่หาทานได้ยากด้วย อันนี้เพิ่มพลังกายเต็มๆ
อิ่มแล้วก็ไปเผาผลาญออกกันสักหน่อย เราแนะนำให้ไปเพิ่มพลังกายสายสปอร์ตกันที่ SUP Station Thailand ที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำให้เลือกเล่น เลือกสนุก เลือกสปอร์ตมากมาย ทั้งพายซับบอร์ด ทั้งลาดินเจ็ตบอร์ด ทั้งอีฟอย ใครมาที่ปทุมธานีอย่างเรา บอกเลยว่าไม่ควรพลาดที่นี่ อินเทรนด์สุดๆ
อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ สายสปอร์ตห้ามพลาด
และยามเย็นเราแนะนำให้ไปเพิ่มพลังชีวิตติดธรรมชาติที่จุดชมวิวดงตาลอำเภอสามโคก รับรองไม่ผิดหวังบรรยากาศชิลๆรับพลังธรรมชาติเต็มๆปล่อยตัวปล่อยใจให้ชีวิตได้พักผ่อนแค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นมุมใหม่ๆสำหรับเราเลยนะ ให้อยู่กับธรรมชาติบ้าง น่าจะเติมพลังให้ตัวเองได้เยอะเลย
เราอยากบอกว่าจังหวัดปทุมธานียังมีสถานที่และเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้ได้ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยนะ เดินทางมาก็สะดวก ขับรถไม่ไกล ไม่ต้องวางแผนอะไรมากมาย ก็ทำให้ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้แล้ว และที่สำคัญที่ปทุมธานียังมีกิจกรรมแคมปิ้งที่อินเทรนด์ด้วยนะ เราอยากให้ทุกคนมาลองกัน
มีที่แคมปิ้งแนะนำด้วยจริงดิ
ใช่ จะเอารถบ้านมาจอด หรือจะเอารถที่ติด rooftop มาตั้ง หรือจะเอาเต็นท์มากาง ก็เลือกสถานที่ที่เราชอบได้เลย เดี๋ยวเราทิ้งข้อมูลไว้ให้
อย่างนี้ก็ดีเลย เราจะได้วางแผนแล้วลองไปสัมผัสดูบ้าง
มาลองสัมผัสเสน่ห์แบบนี้เหมือนกับผมดูนะครับ กับ Central See You เสน่ห์กลางใจ
Central See You เสน่ห์กลางใจ